วันนี้มีไอเทมพิเศษ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Rminchy วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูหนังนะจ๊ะ แต่ก่อนจะไปดูหนังเราขอไปแต่งหน้ากันก่อน เพราะวันนี้มีไอเทมพิเศษ เดี๋ยวจะมาบอกหลังจากแต่งหน้าเสร็จ เดี๋ยวตอนนี้ไปขอไปแต่งหน้าก่อนนะ ชื่อเราก็แต่งหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน และไอเทมพิเศษตัวนี้ก็คือน้ำหอมหงส์เพชรนะจ๊ะทุกคน กลิ่นนี้ที่เราเลือกมาคือเป็นกลิ่นอ่อนอ้อนนะทุกคน ฉีดแล้วให้ความรู้สึกอ่อนนุ่มอ่อนอ้อน ชวนให้คุณเป็นผู้หญิงที่น่าทนุถนอมนะคะทุกคน หอมมาก หอมเวอร์ หอมเหมือนแบบ นั่งในดงดอกไม้เลยเวอร์ อ่าแล้วจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะ น้ำหอมของแบรนด์หงส์เพชรเนี่ย มีเอกลักษณ์เฉพาะเลยทุกคน คือเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิร่างกายของแต่ละคน เพราะเขาคัดสรร สารสกัดมาอย่างดีเลยทำให้เรานะเป็นคนที่ ดูเป็นพิเศษเลยแหละ จะบอกให้ แล้วน้ำหอมกลิ่นนี้นะ มีทั้งของผู้หญิงและของผู้ชายด้วย มีทั้งหมดห้ากลิ่น ของผู้หญิงจะมีกลิ่นนักล่ากลิ่นน่ารักแล้วก็กลิ่นอ่อนอ่อนส่วนของผู้ชายจะมีกลิ่นนักรบกับกลิ่นพบรัก อือหือ บอกเลยว่า น้ำหอมนี้ดีสุดๆ ฉีดไปร้านเหล้าฉีดไปเดทฉีดไปโน่นนี่นั่น คือปังเวอร์ ปังปุริเย่เลย เดี๋ยว เราฉีดน้ำหอมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราออกไปพบปะผู้คนด้านนอกดีกว่าทุกคนไป นี่ขึ้นรถมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะ ไปที่ไหนกันดีนะ ไปตึกคอมแล้วกัน เราจะไปดูหนังกันที่ ตึกคอมอุดรนะจ๊ะทุกคน
แล้วนี่ฉีดน้ำหอมกลิ่นอะไรอะทำไมหอมจัง
<laughs> โอ้ยคือตอนนี้นะเราก็จะต้องย้ายกล้องนิดนึงเพราะว่า จะข้ามถนน น้ำหอมกลิ่นนี้คือกลิ่นออดอ้อนค่ะคุณนัท กลิ่นน้ำหอมกลิ่นนี้มีส่วนผสมของดอกพีโอนี่ และดอกกริลลี่หลังฝนตก ต้องจ้างรีวิวอีกแล้วมั้งเนี่ย คือขายเก่งไรเก่งอะเนาะ
มันมีกี่กลิ่นนะน้ำหอมกลิ่นเนี่ยมันมี
ของผู้หญิงมีสามกลิ่นของผู้ชายมีสองกลิ่นแบรนด์นี้คือดีอย่างหนึ่งก็คือ มีน้ำหอมของทั้งผู้หญิงและผู้ชายใครอยากได้ก็เข้าไปที่เพจหงเพชรน้ำหอม บอกเลยว่า น้ำหอมนี้เหมาะกับ สิบแปดบวกสุดๆ <laughs> ใครอยากเอาไปยั่วนะจ๊ะ ตามร้านโรงร้านเหล้า เดินผ่านผู้ชายต้องเหลียวหลัง ต้องน้ำหอมแบรนด์หงส์เพชรเลย หอมมาก หอมจนผู้ต้องทัก อย่าลืมนะทุกคน สั่งซื้อกันได้นะจ๊ะ ที่ Facebook พิมพ์เข้าไปเลย หงส์เพชรน้ำหอมจอมยั่วโอ้ย เออทุกคนพอไปเดินคนเดินใช่ไหม คือทุกคนต้องเหลียวมองด้วยความกลิ่นน้ำหอมของเราที่ติดทนนานและหอมเฟอร์น้ำหอมหงส์เพชรของเราเลยจ้ะคือดูสิคือขวดใหญ่มากนะเนี่ยคืออยากถือให้ดูมากว่ามันคือขวดใหญ่มาก อุ้ยเนี่ย ดูดิ ใหญ่มากเวอร์ คือเนี่ยราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะเดี๋ยวเทียบกับกระปุกครีมให้ดูดีกว่า เพราะมันใหญ่มาก ฝากถือหน่อย โอเคตรงนี้แหละโอเคเลย เออ นี่นะทุกคนนี่คือกระปุกครีมของเรา <laughs> นี่คือกระปุกครีมของเรานี่คือกระปุกน้ำหอม คือใหญ่มากดูสิ อันนี้คือฝาขวดถ้าไม่เทียบกับฝาขวดก็แบบ เฮ้ยได้แบบเท่ากันอ่ะคือมันใหญ่มากจริง ใหญ่มากเวอร์นี่คือนิ้วเรานี่คือขวด คือใหญ่มากเออ คือคุ้มค่าคุ้มราคา คือฉีดทุกวันอะใช้ได้สองเดือนไปเลยกะให้เลยเนี่ยคือมันใหญ่มากแล้วมันเยอะมาก แล้วก็หอมมากอีกด้วยนะทุกคน พกไปไหนอะก็คือพกง่ายเวอร์ คือใส่กระเป๋าก็คือแบบเสร็จเลยกระเป๋าใบเล็กๆอย่างนี้ ก็คือโอเคเว้ยเฮ้ย คืออย่างมันลงตัวมากหอมติดทนนานออดอ้อนสุดๆอือหือ ใครๆก็ต้องเหลียวหลังเพราะว่ากลิ่นน้ำหอมนี้คือหอมจริงๆอ่ะ อย่าลืมไปตำนะจ๊ะน้ำหอมหงเพชร เดี๋ยวเราตอนนี้ก็เรากำลังจะกลับบ้านเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าเราจะได้ไป นั่งกินอะไรอร่อยๆกันนะจ๊ะไปเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงห้องเป็นที่เรียบร้อย คือนางยังมีซีนไง มาลองใกล้ๆสิ เมียว มานี่
ตกที่นอน
ไม่มา เออแมวเราก็ยังมีซีนบ้างอะไรบ้างนี่เลยเนาะทุกคน อันนี้เรากำลังแกะยำนะจ๊ะทุกคนคือเราได้ยำมาเว้ย เราได้ยำแล้วเราก็ได้เคบับ ไก่นะจ๊ะมา คือของกินเล่นเลยนี่ น่ากินสุดๆอันนี้เป็นยำหอยแครงอันนี้คือยำปูมานะจ๊ะทุกคน เป็นสาแพง เดี๋ยวเราชิมกันเลย ว่ารสชาติ เป็นเยี่ยงไรเราชิมยำหอยแครงกันก่อน อืม อืม แซ่บเวอร์ อร่อยมากเลยอ่ะ อืม ชิมยำปูมา คือน่าแซ่บมากอ่ะ ดูสิ อืม เนื้อหวานว่ะ อืม ร้านนี้คน ซื้อเยอะมากอืมแซ่บมาก แซ่บมากเลยอ่ะทุกคน เราชิม เคบับไก่ ใครอยากไปก็ไปกันได้นะจ๊ะที่ถนนคนเดินอุดรนะ อู้ ใหญ่มาก ดูสิ คำใหญ่เวอร์ อืม อืมร้านนี้ใช้ได้อยู่นะ อะไรอ่ะ ถ้าคุณอยากเข้ากล้องกับเราก็มาเลย อยากมาร้องไกลๆแบบนี้ มันนี่แล้วน้องเหมียว กำลังกลับตัวอยู่นางอ้วนต้องให้เวลานางเดินนิดนึง <laughs> เปล่าฉันไม่ได้ขายเธอเลยเหมียวมาเร็ว มามามาเหมียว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  มาแม่เร็ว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  เหมียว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  จะมีความมาออดอ้อนทุกครั้งที่เราออกไปข้างนอกแล้วก็กลับเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยทุกคนจะร้องเมียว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 เหมือนโวยวาย ครับไม่ได้พูดอะไรเลยครับ ผมไม่ได้พูดอะไรเลยครับลูกพี่ครับน่ะน่ะดูจะชอบชอบแบบ หัวถุยบ้าง <laughs> เขาเรียกอะไรอะ คลอกเคลียปะ นั่นแหละทุกคน ก็คลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะอาจจะมาให้แวบๆให้พอคิดถึง ก็ถือว่าวันนี้ แซ่บบอกเลยแซ่บมาก นี่ชื่อ นี่นะจ๊ะเราก็ต้องขอขอบคุณน้ำหอมหงส์เพชรนะจ๊ะที่ทำให้เราเฉยๆในค่ำคืนนี้นะคะแล้วถ้าใครอยากได้น้ำหอมนะทุกคนก็ไปตามกันได้ที่ Facebook น้ำหอมหงส์เพชรจอมยั่วนะจ๊ะพิมพ์เข้าไปใน Facebook ได้เลย ขวดละสองร้อยเก้าสิบบาททุกคนใช้ได้เป็นเดือนเกินเดือนบอกเลยเพราะว่ามันใหญ่มาก ส่วนวันนี้เราต้องขอตัวไปกินก่อนแล้วนะจ๊ะทุกคนแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะทุกคนวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย